ช็อก ช็อกจริง ๆ ครับพี่น้องเขมรทำแบบนี้ได้ยังไง ใช้ผู้ป่วยดาวน์ซินโดรม เป็นทหารป่วนแนวหน้าคนไทย เจาะประเด็นเดือดวันนี้จะมาสรุปให้ฟังกันครับ คุณเคยคิดไหมว่า สนามรบ สถานที่ที่ความรุนแรงและความโหดร้าย มันเดินทางไปถึงขีดสุด สถานที่ที่มนุษย์เราแสดงด้านที่มืดมิดที่สุดออกมา จะถูกใช้เป็นฉากหลังของการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่มันช็อกโลกได้ถึงขนาดไหน วันนี้ครับ เจาะประเด็นเดือดจะไม่พูดเรื่องผิวเผิน แต่เราจะพาคุณดำดิ่งลงไปฟังเสียงจากแนวหน้า ที่มันดังออกมาจากความมืด เสียงที่เปิดโปงความจริงอันน่าตกใจ เมื่อผู้ป่วยดาวน์ซินโดรม ผู้ซึ่งควรจะได้รับการปกป้องดูแลมากที่สุด กลับต้องตกเป็นเครื่องมือในสมรภูมิรบของเขมร เรื่องนี้มันสะเทือนใจ และมันตั้งคำถามถึงความเป็นมนุษย์ของเราทุกคนครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นจากคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งครับ เป็นคลิปสั้นๆ ที่ถูกเผยแพร่โดยเพจที่ชื่อว่า Army Military Force แต่ความสั้นของมันสวนทางกับความรู้สึกที่มันทิ้งเอาไว้ในใจของคนที่ได้ดูอย่างสิ้นเชิง ในคลิปนั้นเราได้เห็นภาพที่มันบีบคั้นหัวใจเหลือเกินครับ เป็นภาพของทหารเขมรนายหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะทางกายภาพที่บ่งชี้อย่างชัดเจนว่า เขาเป็นผู้ป่วยดาวน์ซินโดรม เขาสวมเครื่องแบบทหารเต็มยศ ถูกส่งไปประจำการอยู่ในพื้นที่ที่คาดว่าน่าจะเป็นแนวหน้าชายแดน และที่มันน่าเศร้าไปกว่านั้นก็คือ คนที่บันทึกภาพนี้เอาไว้ ก็คือเพื่อนทหารเขมรด้วยกันเอง ภาพที่เราเห็นมันไม่ใช่ภาพธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนภัย สัญญาณอันตรายสีแดงฉาน ที่สอดคล้องกับรายงานขององค์กรสิทธิมนุษยชนระดับโลกอย่าง Amnesty International ที่เคยออกมาตีแผ่และชี้ให้เห็นถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศกัมพูชามาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องการใช้แรงงานเด็ก การค้ามนุษย์ ซึ่งทั้งหมดนี้มันทำให้เกิดคำถามที่สำคัญมากๆ และดังขึ้นมาในหัวของพวกเราทุกคนว่า กลุ่มคนที่เปราะบางที่สุดในสังคมเหล่านี้ พวกเขาถูกลากเข้าไปเป็นเครื่องมือในสงครามได้อย่างไร นี่มันคือความผิดพลาด หรือมันคือความจงใจที่จะใช้ประโยชน์จากความอ่อนแอของเพื่อนมนุษย์กันแน่ หลายคนอาจจะถามว่าแล้วมันผิดยังไง ก็เป็นทหารเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับ ภายใต้กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ากฎหมายสงครามเนี่ยนะครับ หลักการพื้นฐานที่สุด หัวใจของมันเลยก็คือ การปกป้องพลเรือน และผู้ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรบอย่างเคร่งครัดที่สุด กฎหมายพวกนี้อย่างเช่นอนุสัญญาเจนีวา หรือ Geneva Conventions เนี่ยนะครับเขาระบุเอาไว้ชัดเจนเลยครับว่า ห้าม ห้ามเด็ดขาดในการใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม ควรจะต้องได้รับการคุ้มครองดูแล ไม่ใช่ถูกผลักไสไล่ส่ง ให้เดินเข้าสู่สมรภูมิที่เต็มไปด้วยห่ากระสุนและกับระเบิด แต่จากภาพที่เราเห็นจากคลิปวิดีโอที่มันหลุดออกมา มันทำให้เราต้องตั้งคำถามโตๆเลยครับ ถึงความรับผิดชอบและจริยธรรมของกองทัพเขมร ว่าปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร คุณลองนึกภาพตามผมนะครับ ความเปราะบางของผู้ป่วยดาวน์ซินโดรม ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาอาจจะไม่สามารถเข้าใจสถานการณ์ความขัดแย้งที่ซับซ้อน ไม่สามารถประเมินความเสี่ยง หรือแม้กระทั่งป้องกันตัวเองได้อย่างเต็มที่เหมือนกับคนปกติ พวกเขาคือกลุ่มคนที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม พวกเขากลายเป็นเหยื่อที่ง่ายดายที่สุด ในเกมแห่งความขัดแย้งที่พวกเขาไม่ได้ก่อ และไม่มีวันเข้าใจ นี่มันคือการเอาเปรียบคนที่ไม่มีทางสู้ เป็นการกระทำที่น่ารังเกียจและขี้ขลาดที่สุดเท่าที่มนุษย์จะทำต่อกันได้เลยครับ
แล้วเราลองมามองในมุมที่ลึกลงไปอีกนิดนะครับ ในมุมของจิตวิทยา การที่มีทหารซึ่งเป็นผู้ป่วยดาวน์ซินโดรมอยู่ในหน่วยรบเนี่ย มันส่งผลกระทบในวงกว้างมากกว่าที่เราคิดนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวบุคคลคนเดียว แต่มันส่งผลต่อขวัญและกำลังใจของทหารทั้งหน่วย ลองคิดดูสิครับว่า ทหารคนอื่นๆจะรู้สึกอย่างไร ที่ต้องสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับเพื่อนที่พวกเขาเองก็รู้ดีว่าไม่พร้อมทั้งทางร่างกายและสติปัญญา มันสร้างภาระทางใจอย่างมหาศาล มันบั่นทอนประสิทธิภาพในการรบ และที่สำคัญที่สุด มันลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของทุกคนที่เกี่ยวข้องลงไปจนน่าใจหาย มันสะท้อนให้เห็นถึงภาวะที่อาจจะเรียกได้ว่า การขาดแคลนกำลังพลอย่างรุนแรงหรือเปล่า หรือมันสะท้อนถึงความไร้ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการของกองทัพจนต้องเกณฑ์ใครก็ได้ ใครก็ได้จริงๆ มาเพื่อเติมตัวเลขให้มันเต็มเท่านั้นเอง นี่แหละครับคือจุดที่ผมอยากจะพาคุณไปให้ถึง จุดที่เป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องราวนี้ ลองหลับตาแล้วจินตนาการตามผมสักครู่นะครับ จินตนาการว่าตัวคุณคือทหารเขมรนายนั้น ทหารที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพเพื่อนร่วมชาติของตัวเอง เพื่อนที่มีภาวะดาวน์ซินโดรม ยืนอยู่ในชุดทหารท่ามกลางบรรยากาศของแนวหน้าที่มันตึงเครียดและกดดัน ในใจของคุณตอนนั้นคุณจะรู้สึกอย่างไร มันคงเป็นความรู้สึกที่มันสับสนปนกันไปหมดใช่ไหมครับ ทั้งความสงสาร ความเวทนา ความโกรธและความสิ้นหวัง คุณเห็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งถูกผลักเข้ามาในสถานการณ์ที่เขาไม่ควรจะต้องมาเจอ คุณเห็นความบริสุทธิ์ที่กำลังจะถูกความโหดร้ายของสงครามกลืนกิน
สถานการณ์แบบนี้มันไม่ใช่แค่การละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ แต่มันคือการทำลายหัวใจของความเป็นมนุษย์ จนแหลกสลายไม่เหลือชิ้นดี มันคือการเดินทางไปสู่จุดที่ความเมตตาปราณี และสามัญสำนึกขั้นพื้นฐานที่สุด ถูกโยนทิ้งเอาไว้ข้างหลัง ความจริงที่ว่าผู้ป่วยดาวน์ซินโดรมเหล่านี้อาจจะถูกใช้เป็นเพียงแค่ตัวแรกในบัญชีกำลังพล หรือเลวร้ายที่สุด อาจจะถูกใช้เป็นโล่มนุษย์ในแนวหน้า นี่คือจุดที่ทำให้เราทุกคนต้องหยุดคิด แล้วทบทวนถึงความโหดร้ายที่แท้จริงของสงคราม และความสิ้นหวังที่มันอาจจะผลักดันให้มนุษย์บางกลุ่มทำการกระทำที่มันเกินขอบเขตของความเข้าใจ และสามัญสำนึกไปได้ไกลขนาดนี้ ภาพของทหารนายนั้นมันคือภาพสะท้อนของความล้มเหลว ความล้มเหลวของระบบ ความล้มเหลวของมนุษยธรรม และความล้มเหลวของรัฐบาลที่ไม่สามารถปกป้องพลเมืองที่เปราะบางที่สุดของตัวเองได้ ในขณะที่ทั่วโลกเขารณรงค์เรื่องความเท่าเทียม เรื่องการให้เกียรติผู้พิการ และการดูแลผู้ป่วยกลุ่มพิเศษ แต่ภาพที่เราเห็นจากประเทศเพื่อนบ้านของเรา มันกลับสวนทางอย่างสิ้นเชิง มันเหมือนเป็นการตบหน้าประชาคมโลกฉาดใหญ่ และมันเป็นเรื่องที่น่าอับอาย เกินกว่าจะหาคำไหนมาบรรยายได้จริง ๆ ครับ เรื่องราวนี้มันเป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญอย่างยิ่งครับ มันชวนให้เราทุกคนต้องกลับมาขบคิดถึงคุณค่าของชีวิตมนุษย์ ชีวิตทุกชีวิตมีค่าเท่ากัน ไม่ว่าเขาจะเกิดมาสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ก็ตาม และมันคือหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องช่วยกันปกป้องสิทธิ์ของผู้ที่เปราะบางในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าที่แห่งนั้นจะเป็นสนามรบที่โหดร้าย หรือในสังคมทั่วไปที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ เราทุกคนมีส่วนร่วมในการเป็นกระบอกเสียงได้ครับ เราสามารถช่วยกันส่งเสริมให้เกิดความยุติธรรม และทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลัง หรือถูกใช้เป็นเครื่องมือของใครอีก สำหรับคุณผู้ฟังแล้ว คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวที่มันทั้งน่าเศร้า และสะเทือนใจนี้ครับ ร่วมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาการสรุปข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยสวัสดีครับ